ครับกับคำถามที่ว่าก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ เข้ามาเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยที่บริษัทมิตรแท้ประกันภัยนี่นะครับ เคยผ่านงานอะไรมาบ้าง ก็เหมือนคนทั่วไปนะครับ ผ่าน การทำงานที่เป็นแบบในรูปแบบของเงินเดือน นะครับ แต่ว่าการทำงานของผมนั้นจะเป็นเกี่ยวกับในลักษณะของงานขาย เกือบจะ 100% ตั้งแต่เริ่มงานนะครับ แต่มีงานที่แรกครับที่ เมื่อนึกย้อนไปแล้วเนี่ยมันก็เหลือเชื่อเหมือนกัน เพราะว่า งานที่แรกของผมนั้น เป็นที่ บริษัทโบรกเกอร์ประกันภัยครับ แล้วอะไรครับที่ ทำให้จับพลัดจับผลูนะครับ เข้ามาเป็นตัวแทนนะครับ ของบริษัทประกันวินาศภัยมิตรแท้ประกันภัยนะครับ ผมเริ่มมาจากเป็นตัวแทน ประกันชีวิตมาก่อน นะครับ ก็เป็นบริษัทภูเขานะครับสีแดงๆนะครับ ก็เริ่มต้นจากตรงนั้นนะครับ ตอนที่อยู่ตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ คือพี่สุเทพนะครับ ก็ได้ชักชวนนะครับให้ มาทำประกันวินาศภัยด้วยไหนๆที่จะเราทำตัวแทนประกันชีวิตแล้วก็ทำควบคู่กันไป ประกอบกับทราบมาว่ามิตรแท้ประกันภัยเนี่ยมีแผนการตลาดที่ คล้ายๆกับธุรกิจเครือข่ายที่เป็นการตลาดแบบหลายชั้นด้วย ก็เลยมีความสนใจมากยิ่งขึ้นขึ้นไปอีก ก็ตัดสินใจไม่ยากก็เลยเข้ามาสมัครเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยกับบริษัทมิตรแท้ประกันภัยครับ แล้วอะไรที่ทำให้ถึงณปัจจุบันนี้เนี่ย ก็ยังดำรงและอยู่กับบริษัทมิตรแท้ประกันภัยมาอย่างยาวนานนะครับ ผมจะเล่าอย่างนี้แล้วกันความประทับใจที่มีกับมิตรแท้ประกันภัยนะครับ10 กว่าปีก่อนเนี่ยก็มีเข้ามาทำแล้วใช่ไหมครับ จะมีบางช่วงครับเราก็เกิดความที่เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยการตลาดเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้มันเยอะมีหลายอย่างเข้ามาทำให้เราเนี่ย ไขว้เขวเป๋ไปเป๋มาเราไปลองทำตัวนู้นบ้างตัวนี้บ้างโดยที่ มิตรแท้ประกันภัยเนี่ยเราก็ไม่ค่อยที่จะทำอะไรมากน้อยสักเท่าไหร่นะครับ แต่พอมาถึงวันหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าตัวนู้นตัวนี้เนี่ยก็ทำไม่ค่อยดี แล้วก็ประกอบกับมิตรแท้ประกันภัยที่เราพักไปเนี่ยเราก็คิดว่า สิ่งที่เราทำไว้เนี่ยมันอาจจะหายไปละ โค้ชอาจจะถูกตัดไปละ ค่าบริหารที่มีอาจจะไม่มีละ เพราะตอนนั้นที่ก่อนที่จะ เฉยฉายไปเนี่ยตอนนั้นก็ดำรงเป็นผู้จัดการละนะครับตำแหน่งผู้จัดการแล้วเหมือนกัน ก็คิดว่าค่าบริหารเนี่ยคงไม่มีละแต่ไปเจอเพื่อนท่านหนึ่งนะครับเขาบอกว่าไม่นะมิตรแท้เนี่ยเขาจะเก็บค่าบริหารเนี่ยไว้ให้กับตัวแทนนะ ไม่ได้ตัดทิ้งไปไหน ลองกลับเข้าไปถามบริษัทดู ผมก็ตัดสินใจนะครับ ก็กลับเข้าไปถามที่บริษัทดูครับว่า ตรงนี้นะครับบัตรผมหมดอายุแล้ว แต่มีตรงนี้ยังมีค่าบริหารอะไรค้างอยู่ไหมทางบริษัทเขาก็เช็คให้นะครับ เช็คเสร็จยังมีอยู่นะคะ มีผมก็ประทับใจนะครับยังมีอยู่จริงๆครับ แล้วทีนี้เนี่ยไม่เห็นมีโอนเข้าบัญชีนะครับ ผมก็เลยถามไป ทางเจ้าหน้าที่ก็เช็คอ๋อปรากฏว่าบัญชีผมเนี่ยมันนิ่ง พอมันนิ่งเนี่ยบัญชีธนาคารก็จะถูกตัดออกไปโดยอัตโนมัติเจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำว่าให้ผมเนี่ย ไปต่อบัตรนะครับแล้วก็ไปทำยื่นเรื่องของธนาคารเนี่ยเข้ามาใหม่ นะครับแล้วก็เดี๋ยว เรียบร้อยแล้วเนี่ยบริษัทมิตรแท้เนี่ยก็จะโอนเงินคืนค่าบริหารที่ผมหายมีช่วงนึงที่หายไปเนี่ยคืนให้กับผมช่วงนั้นนะครับพอผมทราบอย่างนี้โอ้โหผมก็คิดว่าเฮ้ย มีบริษัทแบบนี้ด้วยเหรอ เก็บค่าบริหารที่ ช่วงหนึ่งที่เราหายไปคืนมาให้เราด้วย แล้วพอผมไปทำเรื่องเสร็จเนี่ย คืนมาให้จริงๆครับตามกำหนดเวลาที่บริษัทมิตรแท้เนี่ยกำหนดเอาไว้เลยครับว่าจะมีคืนค่าจะมีให้ค่าบริหารอะไรวันไหนวันไหนอะไรเงี้ยผมก็ได้จริงๆตอนนั้นผมก็เลยประทับใจเลยครับว่าโอ้โหนี่แหละ มิตรแท้ประกันภัยแหละที่เราจะสามารถฝากอนาคตไว้ได้ และพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่หลังจากเข้ามาอยู่มิตรแท้ประกันภัยนี่นะครับสิ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะครับที่ เรามีของส่วนของมิตรแท้ประกันภัยเนี่ยเข้ามาช่วยทำให้ค่าใช้จ่ายที่เราเคยจ่ายหนักจากเงินเดือนเนี่ย ก็ทำให้ผ่อนลงนะครับค่าใช้จ่ายเราก็มีของมิตรแท้เนี่ยเข้ามาช่วยเพิ่มมากขึ้นทำให้เราพอจะมีเงินไปซื้อนู่นซื้อนี่ได้ตามที่เรา ปรารถนาตามที่เราตั้งใจไว้ตามที่เราอยากได้นะครับตรงนี้นะครับมันก็เป็นความเปลี่ยนแปลงของบุคคลที่ ทำงาน มีงานเสริมทำนอกจากงานประจำนะครับตรงนี้นะครับ เพราะผมเรียกอาชีพนี้ว่าอาชีพมหัศจรรย์สนใจลอง ติดต่อมาทางช่องทางคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ